ก้าวขาเดินออกจากบ้านก็เจอสภาพอากาศร้อนระอุเหงื่อไหลไคลย้อยกันเลยทีเดียวค่ะ หาน้ำเย็นๆกินสักแก้วแต่เบื่ออะไรเดิมๆแล้วค่ะ แถวนี้ร้านขายน้ำเยอะมาก ฉันก็สู้แดดมากเลยค่ะทุกคน ไปค่ะจะพาไปกินอะไรเย็นๆ ตอนนี้ฉันหลงใหลในตู้นี้มากเลยค่ะทุกคนมันทำง่ายกดง่าย เลือกเมนูได้หลากหลายมากๆเลย และน้ำที่ฉันชอบโปรดปรานมากที่สุดก็คือน้ำแดงโซดาค่ะ เลือกฝาเลือกหลอดเลือกปั่นเลือกไม่ปั่นก็ได้ จ่ายเงินเป็นสดเป็นสแกนเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แต่เสียอย่างเดียวคืออย่างเดียวตู้มันไม่ชอบแบงค์ใหม่ค่ะ ชอบแบงค์เก่าๆ เสียอารมณ์มาก ในกระเป๋าก็เหลือแต่แบงค์ร้อยก็ไม่กล้าใส่เข้าไปนะคะ เพราะกลัวมันจะไม่ทอนตังค์อะไรต้องเดินไปหาซื้อของก่อน
สุดท้ายแล้วก็
เมื่อได้แบงค์20แล้วค่อยกลับมา กดน้ำใหม่ค่ะ ฉันชอบ feel นี้มากเลย feel ที่แบบว่าเครื่องมันดึงเงินเข้าไป มันตื้อได้ใจดีค่ะ ใส่เบอร์โทรก็สะสมแต้มได้ด้วยเด้อทุกคน จากนั้นเราก็รอค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รีบหยิบฝาหยิบหลอดเลยจ้า รอน้ำแป๊บเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เฮ้ยไม่ไหว หอมน่ากินมากเลย จากนั้นปิดฝาก่อนนะคะ เจาะหลอดปึ๊กเข้าไปได้แล้วค่ะ แดงโซดาของเราชื่อ